ฮะ แมคโครในใครเอาขึ้นไปกูอยากรู้เนี่ย ฮะ อย่ากินปูนร้อนท้องอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอย่ากินปูนร้อนท้องเรื่องแมคโครมึงอยู่เฉยๆเออมึงอย่าดิ้น มึง อย่าดิ้นมึงอย่าดิ้นเรื่องแมคโครเพราะอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะรู้ไตว่ามึงกินปูนร้อนท้อง ใช่ไหมล่ะเอาเดินไปขึ้นบนภูเขาเองเออกลัวว่าเขากลัวว่าเขาจะแบบไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ กลัวว่าเขาจะไม่เชื่อว่าน้องเดินขึ้นเขาเองมึงแม่งมึงเอาแมคโครไปด้วยเลย อ้าวมึงในที่นี้กูไม่รู้ว่าเป็นใครนะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ พอเขาไปตรวจสอบ พอเขาไปตรวจสอบลายมือเอออยู่ในแมคโครโอ้ยใช่ไหมล่ะอ้าวเงียบกิ๊บใช่ไหมล่ะก็มึงใส่ถุงมือไปขนาดนั้นล่ะ เมียนบ่ล่ะเอา เออ นี่ เอาจริงๆยังไม่ได้ขยี้อย่าร้อนตัวมึงไปนอนหลับฝันดีมึงไปนอนไลฟ์สดแล้วก็ให้ เอฟ ซี มึงอวยพรตอนมึงนอนอ่ะไป